สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลแห่แชร์ครูโมโหนักเรียนด่าปัญญาอ่อนหลังชู3นิ้วเคารพธงชาติเกิดปรากฏการณ์ครั้งใหม่กับภาพที่โลกออนไลน์แห่แชร์เป็นการเคลื่อนไหวของนักเรียนในโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศไทยร่วมชู3นิ้วระหว่างที่ร้องเพลงเคารพธงชาติขณะเดียวกันก็มีนักเรียนหลายๆคนนัดติดโบสีขาวต้านเผด็จการเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของการมีสิทธิและเสรีภาพในการมีส่วนร่วมของสังคมอีกด้วยทั้งนี้ในบางโรงเรียนก็ได้มีคุณครูได้สั่งห้ามแสดงออกพร้อมตักเตือนบางโรงเรียนถึงขั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปติดตามเหตุการณ์โดยโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปเหตุการณ์โรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัดแห่งหนึ่งจู่ๆก็มีครูเข้ามาทำลายทรัพย์สินโดยการปัดโทรศัพท์มือถือของเด็กจนตกพื้นแถมยังขู่อีกว่าหากคลิปหลุดไปจะมีการลงโทษแน่นอนทำให้เรื่องนี้บานปลายเมื่อผู้ปกครองบุกไปเอาเรื่องถึงโรงเรียนความคืบหน้าล่าสุดเพิ่มเติมว่าครูท่านนี้ได้ขอโทษเด็กแล้วโดยให้เหตุผลว่ารู้เท่าไม่ถึงการบอกแค่ว่าอยากปกป้องสถาบันการศึกษาเท่านั้นคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ